ชาลีและนาลี เลือกไก่ ไข่สวยงาม พันหนึ่งที่จะมาเลี้ยงชื่อพันธุ์บาร์พลีมัธร็อก แล้ว มีฟาร์มไก่บาร์แห่งหนึ่งยินดีที่จะขายไข่ แล้วให้เรามาฟักเอง ดังนั้น ชาลีจึงสร้างตู้ฟักไข่ ตู้ฟักไข่ควบคุมอุณหภูมิภายในตู้ ด้วยอุปกรณ์ควบคุม ซึ่ง ชาลีสั่งมาทางออนไลน์ เพราะฉะนั้น เมื่อเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่อุณหภูมิหนึ่ง ถ้า อุณหภูมิในตู้สูงหรือต่ำกว่านี้ ถ้าสูงกว่านี้ เครื่องก็จะตัดไฟ ที่จะจ่ายความร้อนให้กับตู้ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า ก็จะตัดไฟ ปรากฏว่าชาลีไม่เคยใช้ อุปกรณ์ควบคุม ดังนั้นการตั้งนะครับหรือการเซตผิดครับ จึงทำให้อุปกรณ์ไหม้ แล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะสั่งออนไลน์อีก เพราะว่าเราสั่งไข่ไปแล้ว ดังนั้นชาลีจึงไปซื้อไปที่ร้านขายเครื่องไฟฟ้า ซื้อ อุปกรณ์หรี่ไฟ นะครับ หรือที่เรียกว่า dimmer มาติดตั้งแทน ซึ่งชาลีเคยใช้ dimmer เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว ในการเลี้ยงไก่แจ้นะครับ ซึ่งก็ได้ผล ชาลีก็คิดว่าแก้ขัดไปโดยการ ใช้ dimmer และชาลีจะทำหน้าที่เป็นแม่ไก่ ทำเป็นแม่ไก่คือจะนั่งควบคุมด้วยมือ หรือว่าควบคุมด้วย manual วันนี้ไข่ที่เราสั่งไว้มาถึง นะครับ ไข่ที่เราสั่งไว้มาถึง นาลีกำลังแกะ ไข่ออกจากกล่อง เรา เป็นครั้งแรกนะครับที่เราสั่งไข่ มาทางออนไลน์ เพราะฉะนั้น จึงได้ความรู้ว่า ในการส่งไข่มานะครับ ในการส่งไข่มา จะต้องแพ็คอย่างดี ปรากฏว่าเราสั่งมาไข่ทั้งหมดที่สั่งนะครับ ไม่เสียหายเลยครับ ไม่เสียหายเลย เมื่อชาลีเป็นเด็กนะครับไก่บาหรือไก่ลายที่เราจะเลี้ยงตรงนี้เป็นไก่ธรรมดาของฟาร์มไข่ทั่วไปนะครับฟาร์มไก่ทั่วๆไปก็จะมีไก่บา ไก่พันธุ์อื่นๆด้วยเป็นหลัก แต่ว่า50กว่าปีผ่านไป ไก่บาเป็นไก่ที่หายากสำหรับประเทศไทยในช่วงนี้ นะครับโชคดีที่มีฟาร์มไก่ ซึ่งมีน้ำใจมากนะครับยอมขายไข่ให้เรามาฟักเอง ยอมขายไข่ให้เรามาฟักเอง เรานำ ไข่เข้าตู้ฟักไข่เวลาประมาณ เที่ยงกว่าๆนะครับประมาณเที่ยงครึ่ง แล้วชาลีก็ทำหน้าที่เป็นแม่ไก่คือนั่งควบคุม dimmer นะครับควบคุม เพื่อจะหรี่ไฟ เพิ่มไฟ ให้กับเพื่อให้ความร้อนในตู้ฟักไข่โดย ดูเทอร์โมมิเตอร์ซึ่งวางอยู่ข้างบนที่เป็นสีดำๆนะครับ ดูไปด้วย ชาลีนั่งอยู่แบบนี้ตั้งแต่ประมาณเที่ยงกว่า แล้วต้องปรับอุณหภูมิทุกๆ3นาที พอจนถึงประมาณบ่าย4 โมง ชาลีเห็นว่าไม่ได้การแล้วเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้หมายถึงว่าทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอน ชาลีจึงไปที่ร้าน ขาย เครื่องทำความเย็นไปถามเขาว่าเครื่องควบคุมอุณหภูมิแบบนี้มีไหม ปรากฏว่าชาลีถึงรู้ตัวเองว่าชาลีเชยนะครับซึ่งชาลีขึ้นหัวข้อไปว่าชาลีวันนี้ชาลีเชยอันที่จริง ชาลีตื่นเต้นนะครับเนื่องจากข้าม area หรือข้ามวิชาชีพมาวิชาเกษตรอันที่จริงตัวควบคุมอุณหภูมิอันนี้ชาลีรู้จักในงานวิศวกรรมเป็นอย่างดีแต่ว่าเราใช้ควบคุม ในเชิงความเย็น นะครับคือควบคุมว่าในห้องทำความเย็นอุณหภูมิ เราตั้งไว้ที่ 25 ถ้าอุณหภูมิ สูงกว่า 25 เมื่อไหร่เครื่องก็จะจ่ายความเย็น นะครับเครื่องชุดนี้ เป็นเครื่องที่คุณภาพสูงกว่าชุดแรก ที่ชาลีสั่งมาทางออนไลน์ ชุดนี้ราคาเป็น 4 เท่า เป็น 4 เท่าของที่สั่งทางออนไลน์นะครับใช้ง่ายสะดวกมากเลยครับแค่เสียบปลั๊ก นะครับแค่เอาปลายด้านหนึ่งเสียบปลั๊ก แล้วก็ เอาปลั๊กอีกอันหนึ่งที่ต่อไฟเข้าไปในตู้ นะครับเข้าไปในตู้ ที่ต่อหลอดไฟ ตอนนี้ จากการศึกษาอย่างละเอียด ในทฤษฎีบอกว่าอุณหภูมิของในตู้ฟักไข่เป็น 37.5 อันที่จริง 37.5 คืออุณหภูมิขั้นต่ำ นะครับอุณหภูมิขั้นต่ำ อุณหภูมิขั้นสูงสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสไปได้นิดหน่อย ดังนั้นชาลีจึงตั้ง เทอร์โมสตัท ไว้ที่ขั้นสูงคือ 38.0 ขั้นต่ำคือ 37.5 หมายถึงว่า ถ้าอุณหภูมิในตู้ขึ้นถึง 38.0 เครื่องก็จะตัดไฟ นะครับเครื่องจะตัดไฟและอุณหภูมิในตู้ก็จะลดลงตามลำดับ ลดลงมาจนถึง 37.5 นะครับอันนี้ตอนนี้กำลังลดลงมาถึง 37.6 นะครับ 37.6 ตอนนี้ ตู้ดับอยู่นะครับตู้ดับอยู่ 37.6 เดี๋ยวพอถึง 37.5 ไฟเทอร์โมสตัทก็จะจ่ายไฟ ให้หลอดไฟให้ความร้อนในตู้ฟักไข่ นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับได้ความรู้ มา ไล่ความเชยคือ อุปกรณ์ที่ควบคุม ตู้ฟักไข่กับอุปกรณ์ที่ควบคุม air condition คือ สิ่งเดียวกันนะครับเรียกว่าเทอร์โมสตัท นะครับเทอร์โมสตัท thermo แปลว่าความร้อน นะครับ ก็คือตอนนี้อุณหภูมิขึ้นถึง3ไม่ใช่ครับไอ้ที่เห็นชัดๆตรงนี้38คือความชื้นภายในตู้ ความชื้นภายในตู้ตอนนี้ ตู้ฟักไข่จะทำงานอัตโนมัติชาลีไม่ต้องมานั่งเฝ้าอีกแล้วนะครับ38นะครับอุณหภูมิขึ้นถึง38ตัดละครับ ตัดไฟละ ตอนนี้ก็ แล้วก็อุณหภูมิข้างในตู้ก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง ทีนี้ อีกทฤษฎีหนึ่งในการฟักไข่นะครับ คือเมื่อไข่ อยู่ไข่เป็นสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเขาหายใจตลอดนะครับเขาจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพราะฉะนั้นในตู้ถ้ามีคาร์บอนไดออกไซด์มากหรือว่ามีออกซิเจนไม่พอ นะครับไข่ก็จะตาย เพราะนั้นไข่ในตู้ อันที่หนึ่งอยู่ที่ว่าอุณหภูมิต้องเหมาะสม อันที่สองความชื้นต้องเหมาะสม อันที่สามออกซิเจนต้องพอเพียง เพราะฉะนั้น ครั้งแรกชาลีทำตู้ฟักไข่ ชาลีเจาะรูไว้เยอะเลยครับ เพื่อจะได้มีอากาศหมุนวน ออกซิเจนภายในตู้จะได้พอ ปรากฏว่า อากาศ พออากาศโดกถูกระบายออก มากเกินไป ออกมากเกินไป เพราะฉะนั้นเทอร์โมสตัทก็ ตัดตัดติดติดบ่อยมาก ดังนั้นชาลีต้องอุดรูนะครับ อุดรูที่เจาะโดยใช้ ไอ้แผ่น นะครับ แผ่นพลาสเตอร์ปิด ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้นะครับ เพื่อให้ระยะการทำงาน ในการปิดเปิดของอุปกรณ์ควบคุมหรือที่เรียกว่าเทอร์โมสตัท ทำงานช้าช้าช้าลงนะครับ คือแทนที่จะปิดเปิดปิดเปิดเร็วๆ เสร็จแล้วอีกหนึ่งทฤษฎีก็คือ <coughs> ไข่ที่อยู่เวลาในธรรมชาติ แม่ไก่จะพลิกไข่ นะครับ แม่ไก่จะพลิกไข่วันละกี่รอบก็ไม่รู้ ชาลีเคยเห็นแต่เด็กว่าแม่ไก่เขาจะเอาปากเกี่ยวไข่ นะครับที่ออกไปนอกตัวเข้ามาอยู่ในอก เพราะฉะนั้นในตอนนั้นชาลีก็นึกว่าเป็นเพียงแต่ว่าเขาดึงไข่ที่ออกอยู่ในอกเข้ามา อันที่จริงเป็นการพลิกไข่ครับ ถ้าไม่มีการพลิกไข่จะติดอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็ไข่ก็จะตาย นะครับ ชาลี อันที่จริงชาลีออกแบบเครื่องนี้ให้กระดกไปมาได้นะครับ แต่ว่า เนื่องจากไข่มีจำนวนไม่กี่ฟอง ชาลีเลยกลับไปใช้ทฤษฎีใกล้เคียงกับแม่ไก่ คือใช้มือหมุนนะครับ เวลาจับไข่รู้สึกเลยครับ ส่วนที่อยู่ข้างบน จะอุ่นกว่าส่วนที่อยู่ข้างล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นชาลีตั้งใจ จะกลับไข่ วันละ4ครั้ง นะครับ คือ วันละ4ครั้ง วันนี้กลางวันอุณหภูมิ สูงมากนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นไปเกิน 38 องศา อันนี้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิข้างนอก อันนี้อุณหภูมิภายในตู้นะครับ อุณหภูมิภายในตู้ 38.3 ในหลักวิชาเราต้องการให้สูงแค่ 38 นะครับ เพราะฉะนั้น ชาลีก็ใช้หลักวิศวกรรม คือลด อุณหภูมิภายในตู้ลง นะครับ ลดอุณหภูมิภายในตู้ลง เปิดฝา ตู้ ฟักไข่เพื่อให้อากาศระบายออก ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้อุณหภูมิตามที่ต้องการ นะครับ ยังไม่ได้อุณหภูมิตามที่ต้องการ ชาลีจึงใช้ ฟอกกี้ฉีดน้ำให้เป็นละอองเข้าไปในตู้ นะครับ ชาลีเคยทำแบบนี้เมื่อเลี้ยง ไก่แจ้เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ การฉีดฟอกกี้ฉีดน้ำเข้าไปยัง ยังไข่ ลดอุณหภูมิด้วยแล้วก็เพิ่มความชื้นให้กับไข่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่อันตรายครับไม่อันตรายตอนนี้อุณหภูมิภายในตู้ลดลงถึง37ไฟในตู้ก็ติดอีกครั้งหนึ่ง นะครับไฟในตู้ก็ติดอีกครั้งหนึ่ง